เรื่องนี้คนที่เข้าใจในเรื่องของเศรษฐกิจ จะรู้เป็นอย่างดีว่าการมาลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงระหว่างนี้สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลหมดปัญญาในการบริหาร ทั้งสื่อนอกสื่อไทยนักวิเคราะห์นอกนักวิเคราะห์ไทยต่างมองเช่นกันว่ารัฐบาลนี้ไปไม่รอดแน่นอนถึงแม้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงเป็นเรื่องสถานการณ์ทางการเมือง และเกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ ที่รัฐบาลพยายามทำทุกวิธีทาง ที่จะลดอัตราดอกเบี้ย
เราเองไม่ต้องไปเน้น GDP เฮ้ยผมไม่รู้ขั้นจบจากที่ไหนนะผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผิดเราเลยความคิดมาก ค่าเงินบาทแข็งเกินไปนะครับแบงก์ชาติกรุณาแก้ไขด้วยไม่ใช่อย่าไปคิดว่าผมเป็นผู้แค้นกับแบงก์ชาตินะเราเองไม่ต้องไปเน้น GDP เฮ้ยผมไม่รู้ขั้นจบจากที่ไหนนะผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผิดเราเลยความคิดมากคือถ้า GDP ก็คือรายได้คุณไม่มีรายได้คุณจะเอาเงินที่ไหนมากระจายให้ประชาชน ผมว่าท่านเองท่านพูดเหมือนกับคนไม่ค่อยรู้เรื่องนะผมฟัง มันผิดปกติวิธีคิดว่าจะแค่ให้คนมีความสุขด้วยถ้าไม่มีเงินไม่มีรายได้เพิ่มคนจะมีความสุขได้ไงยิ่งหนี้คนเยอะขนาดนี้เนี่ย มันต้องมีการปีละ 1.9% เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันกลายไปอยู่ในมือเศรษฐีหมดเลย คนจนถึงมีปัญหาเลยนี่คนเลยมันถึงพุ่งไปถึง 90% อันนี้คือว่าให้ผู้มีฐานะดีเนี่ยช่วยเสียสละนิดนึง
ค่ะ อันนี้จริง ๆ แล้วนะคะ เรื่องของบาทแข็งเนี่ยจริงก็ทำให้เกิดความกังวลนะคะในทุกภาคส่วนก็เราก็ในส่วนของรัฐบาลเองจริงก็เราก็ทำได้ในหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกหรืออะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจกับเป็นการ save ก็ใช้ข้อดีของการที่มีบาทแข็งในตอนนี้ให้ได้ แต่ว่าในเรื่องของอีกด้านก็ต้องพูดคุยกันค่ะกับ
ขอเพิ่มเติมไม่ใช่คือเมื่อกี้พูดสั้นไปหน่อยเพราะว่าคำถามมันมีหลายคำถามใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยพอไปฟังก็รู้สึกสับสนเองจริงก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องของเงินบาทอะค่ะขอพูดเลยนะ เรื่องของเงินบาทอะค่ะบอกว่าพอเงินบาทแข็งเนี่ยเข้าใจเลยว่าเกษตรกรหรือส่งออกเนี่ยมันเป็นปัญหาแน่นอนนะคะก็ทุกคนก็จะมีความกังวลใจ แต่ว่าที่พูดเมื่อกี้บอกว่าก็ให้ใช้ ข้อดีของในเรื่องเวลาที่บาทแข็งอย่างเช่น การนำเข้า พอการนำเข้าเนี่ยหรือว่าการ คืนเงินต่างประเทศ หรืออะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าโครงการไหนที่จะมีการนำเข้าเราก็ล็อกตรงนี้ไว้เพื่อเป็นโอกาสเมื่อบาทแข็งนะคะ แต่ว่าก็ต้องแก้ปัญหากันต่อไปการคลังก็ต้องคุยกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยต่อไป
คิดว่าหลังจากดิจิทัลวอลเล็ตแล้วมันก็คงกระเตื้องขึ้นเยอะเลยล่ะ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่เอาเงินไปจ่ายเอาเงินไปแจกไปอะไรเนี่ยมันผมว่าปัญญาอ่อน เงินในระบบมันไม่พอ คือ เงินมันที่มีอยู่ในระบบมันถูกดูดออกไป นะถ้ามีปัญญาเขาไม่แจกเขาจะใช้วิธีการที่สร้างเศรษฐกิจใช้เงินไปสร้างเศรษฐกิจเงินที่กู้มาเนี่ยต้องมาสร้างงานให้ประชาชนไม่ใช่มาแจก แจกก็ไม่ทั่วถึง
เฟดก็ ลดไป 50 ซึ่งก็ต้องถือว่าสำหรับเฟดก็ไม่น้อยนะฮะถ้าในแง่ผลสิ่งที่เราเห็นอันหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าวันที่ ไอ้ข่าวออกมาเนี่ยโดยรวมนะถือว่าตลาดก็ไม่ได้คือค่อนข้างเหมือน absorb ไอ้เรื่องข่าวอะไรไปแล้วใช่ไหมฮะระดับหนึ่งแล้วก็เลยในแง่ผลนะจริงๆหลายอย่างมันเกิดขึ้นก่อนที่เขาตัดสินใจ เพราะว่าไอ้การตัดสินใจมันเหมือนถูกคาดการณ์หรือถูก price in โดยตลาด แล้วถามว่าไอ้ผลนั่นคืออะไรก็เหมือนที่เราเห็นกันนะครับช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย ด้วยความที่คนคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยค่อนข้างเยอะเนี่ยเราก็เห็นดอลลาร์มันอ่อนมาพอสมควรนะครับแล้วก็เงินนะฮะ ในภูมิภาคนะครับรวมทั้งเงินบาทเนี่ยก็มีการแข็งค่ากันนะครับ ช่องทางที่มันกระทบเศรษฐกิจไทยครับ หลักๆเนี่ยก็เป็นเนี่ยฮะฝั่งตลาดเงินแล้วก็ที่สำคัญก็คือฝั่งค่าเงินนะฮะไอ้ผลกระทบของเราในแง่พวก bond yield อะไรต่างๆ ก็มีบ้าง แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยโดยรวมผลกระทบต่อเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะฮะเพราะว่า หรือมากมายขนาดนั้นดีกว่า เพราะว่าเราก็อย่างที่ทราบกันดีเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่พึ่งระบบแบงก์จะเป็นส่วนใหญ่ เลยช่องที่เห็นที่กระทบเยอะเนี่ยก็เป็นเรื่องของค่าเงินนะที่เราเห็นเรื่องของค่าเงินที่ของบาทนะครับที่แข็งขึ้นมาจากการที่ การอ่อนค่าของดอลลาร์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นด้วยเนี่ยที่มันไปซ้ำเติมเรื่องของ ผลกระทบต่อค่าเงินของเราเนี่ยก็คือว่าเราเห็นทอง ทองก็ all time high นะฮะ all time high ซึ่งก็มาจากเนี่ยไอ้เรื่องของว่า ดอลลาร์อ่อนเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็ ค่าเงินไทยเนี่ยเป็นสกุลเงินที่จะค่อนข้าง มีความเคลื่อนไหวนะฮะ correlation ของไทยค่าเงินไทยเนี่ยกับ ทองจะค่อนข้างสูงสูงกว่าเงินสกุลอื่นในภูมิภาค และตอนที่เราเห็นทองมันแข็ง ราคาขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เห็นบาทแข็งนะฮะซ้ำเติมไปด้วยครับ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นช่องทาง main ที่เกิดขึ้น ส่วนผลในแง่เศรษฐกิจ คือการที่เฟดเขา ชั่งแล้วเขาลดค่อนข้างอย่างเนี้ยที่ตอนนี้ตลาดคาดการณ์จะ25 50อะไรเนี่ยมันก็ออกมา ก็สะท้อนว่าเขา อยากจะ เหมือนที่เขาพูดนะฮะให้ weight กับไอ้เรื่องของการที่จะ make sure ว่าเขา soft landing นะฮะคือให้ weight ให้ความสำคัญกับเรื่องของ ดูแลเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยแล้วก็เทียบกับความเป็นห่วงเรื่องของด้านเงินเฟ้อนะครับซึ่งในแง่เศรษฐกิจ ผมก็คิดว่าอันนี้ ก็อาจจะทำให้เราเหมือนสบายใจขึ้นได้หน่อยว่าไอ้โอกาส soft landing ที่อเมริกาเนี่ยมันก็จะมีอยู่สูงขึ้นนะฮะแต่จริงๆ ถ้าดูตัวเลขก่อนๆหน้านี้ก็ไม่ได้ เหมือนไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นอ่ะคืออเมริกาก็ดูค่อนข้างโอเคอ่ะแต่ก็ผมคิดว่านี่มันเหมือนเขาที่เขา พูดกันก็เหมือนกับซื้อประกันอ่ะ make sure ทุกอย่างมัน โอกาสที่จะเกิดไอ้ hard landing เนี่ยให้มันน้อยๆ
จะมีผลต่อการดำเนินนโยบายการเงินของเราไหมคะ
โอเคเมื่อกี้ถามเมื่อกี้โทษไม่ตอบของเราเนี่ยนะฮะเรื่องนโยบายการเงินเนี่ยก็อย่างที่ได้เรียนมาเนี่ยเราเน้นนะฮะ main นะฮะ เรื่องของภายในประเทศนะฮะ ซึ่งสิ่งที่เราดูนะครับก็เนี่ยสามปัจจัยหลักๆนะครับเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจนะฮะการเติบโตว่ามันจะเข้าสู่ศักยภาพอะไรหรือเปล่านะครับเรื่องของเงินเฟ้อนะครับซึ่งเนี่ยว่าเงินเฟ้อเนี่ยของเราเนี่ยจะเข้าสู่กรอบเงินเฟ้ออะไรของเราหรือเปล่านะฮะและ3ตัวที่สำคัญนะช่วงหลังที่เห็นใน statement ที่เราให้ความสำคัญก็คือเรื่องของเสถียรภาพทางด้านการเงินนะฮะเรื่อง financial stability อะไรต่างๆ อันนี้เป็นตัว main แต่การดูตัวนี้เนี่ยนะฮะมันก็หนีไม่พ้นมันก็ต้องคำนึงถึงภาพรวมนะครับ ที่มานะฮะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยไอ้ตอนที่ พวกธนาคารกลาง ยักษ์ใหญ่ของโลกเขาปรับเปลี่ยนนโยบายมันก็กระทบภาพรวมนะฮะแล้วมันก็จะมามีนัยยะมีอะไรเนี่ยต่อ ประเด็นพวกนี้อ๋อโทษ <laughs> ต่อประเด็นพวกนี้ก็เลย ก็ต้องคำนึงถึงนะฮะแล้วก็แต่มันเข้ามาผ่านไอ้สามปัจจัยโอ้แรงกดดันนี่มันมาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับเฟดไม่ลดไม่ลดมันมีอยู่แล้วแต่ผมอย่างที่เรียนนะผมว่าไอ้ เรื่องของเฟดเนี่ยมัน ไม่ใช่ว่าถ้าเฟดลดแล้วเราต้องลดใช่ไหมแต่การที่เฟดลดอย่างที่บอกมันก็กระทบไอ้ปัจจัยหลายอย่างนะฮะมันกระทบเรื่องของภาพรวมอะไรต่างๆซึ่งมันก็กระทบตัวแปรต่างๆที่เราต้องคำนึงถึงในการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ย คือถ้าเราเป็นประเทศที่ fix ค่าเงินน่ะ ใช่ไหมอย่างสไตล์ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยมีนะมันน้อยละมันก็มีฮ่องกงมีพวกตะวันออกกลางอะไรพวกเนี้ยที่เขา fix ค่าเงินกับดอลลาร์พวกเนี้ยโดยปริยายนะครับถ้าด้วยความที่เขาไป fix ค่าเงินกับสหรัฐเนี่ยเฟดลดดอกเบี้ยเขาก็ต้องลดแต่ของเราไม่ได้อยู่ในเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ
แล้วผมบอกเลยว่ามีนักธุรกิจการเมือง ซึ่งบัดนี้กลับมามีอำนาจกำลังจะหาทางเทคโอเวอร์ประเทศไทยแบบนั้น การลอยตัวค่าเงินบาทในรัฐบาลพลเอกชวลิตมีคนรู้4คน แล้วแอบไปทำธุรกรรมทางการเงิน ในขณะที่คนอื่นไม่รู้และล้มหมดเลย56ไฟแนนซ์ที่ล้ม นะครับมีคนรู้และคนนั้นอยู่ในคณะรัฐมนตรี การแทรกแซงแบงก์ชาติคราวนี้ถ้าเกิดขึ้นนะครับก็ทำแบบเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ค่าเงินเปลี่ยนลอยตัวหรืออะไรก็ตามในอนาคต
ซื้อดอลลาร์ไว้เยอะๆแล้วพอค่าเงินบาทอ่อนไปถึงที่40 บาทเอาลงมา
ลงมาขาย
กำไรเลย
ใช่ครับขณะที่บริษัททั้งหมดเศรษฐกิจเจ๊งหมดเขาก็ไล่ซื้อ
เงินบาทแข็งเป็นประโยชน์กับฝั่งนำเข้า
ค่ะ
เงินบาทอ่อนเป็นประโยชน์กับฝั่งส่งออกเงินบาทแข็งเป็นประโยชน์กับคนใช้หนี้เงินบาทอ่อนเป็นประโยชน์กับคนก่อหนี้
ค่ะ
มันก็ต้องมองแบบนี้ให้มันควบคู่กันไปจุดสมดุลอยู่ที่ไหนตอบยากต้องมีข้อมูลในการพิจารณาแต่ผมจะบอกอย่างนี้ถ้าเป็นช่วงที่เรา จะต้องลงทุนเยอะแล้วจำเป็นจะต้องอาศัยเงินตราต่างประเทศเนี่ยเงินบาทควรจะแข็งถ้าเป็นช่วงที่เราต้องการเงินตราต่างประเทศเยอะเราควรจะให้เงินบาทอ่อน
ค่ะ
อันนี้ผมว่าเป็นเป้าหมายทุกประเทศก็ทำเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะพูดก็คือว่ามันยากที่จะถูกใจทุกฝ่าย
ค่ะ
แล้วมันเป็นผลต่อเนื่องเรื่องเงินบาทแข็งอ่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโดยรวม
ค่ะ
แล้วมันก็มาพูดถึงเรื่องปริมาณเงินมันมาพูดถึงเรื่องดอกเบี้ยนะให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังเขาคุยกันเถอะ
ค่ะ
นะได้ผลออกมายังไงก็อย่างนั้น
ลิ่วล้อทั้งหลายของพรรคเพื่อไทยก็แห่กันออกมา ด่าหน้าถล่มธนาคารแห่งประเทศไทย คุณพิชัยนริปตพันธ์ถึงขั้นกล่าววาจาหยาบคายชี้หน้าด่าบอกว่าผู้ว่าเศรษฐพุฒิมันเป็นใครเรียนหนังสือจบมาจากไหนทำไมขัดขวางนโยบายของพรรคเพื่อไทยโอ้โห นี่ไม่ได้ใส่ร้ายใครนะพี่น้องไปหาข้อมูลดูได้คุณพิชัยนริปตพันธ์นี่ไม่ใช่กูรูเศรษฐกิจไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ใหญ่อะไรที่ไหนครับเป็นแค่สุนัขรับใช้นักการเมือง ลูกน้องคุณสุวิทย์คุณกิติเก่าหิ้วกระเป๋าตามก้นเขาหลังจากนั้นพอมารวมกับเพื่อไทยก็มารับใช้เจ้านายตระกูลชินต่อไม่ได้เก่งกาจสามารถอะไรครับตอนอยู่พรรคเพื่อไทยลงปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่124แต่พอมาถึงตอนนี้ก็คงจะดูแลเจ้านายได้ถึงใจถึงกึ๋นแหละครับจนได้มาเป็นใหญ่ได้เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ แต่สิ่งที่พวกเราต้องคิดคือไอ้นี่มันมีดีตรงไหนถึงกล้าไปด่าผู้ว่าเศรษฐพุฒิดูประวัติเขาสิคนนี้จบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยเยลประสบการณ์ทำงานระดับ world class ส่วนพ่อค้าจิวเวลรี่อย่างคุณเนี่ยมันเป็นใครทำไมบังอาจไปชี้หน้าด่าเขามันน่าละอายนะครับ
นโยบายการลดดอกเบี้ยของ รัฐบาลตอนนี้นะคะ มันจะส่งผลกระทบอะไรยังไงกับประชาชนอย่างเราๆบ้างอะคะ
อาจจะไม่สามารถบอกได้เป๊ะๆแต่เราสามารถดู case study จากตุรกีได้
ค่ะ
มันมีความเหมือนกันมากรัฐบาลใหม่เข้ามา สั่งให้ธนาคารดอกเบี้ยเหมือนประเทศไทยเด๊ะเลย เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะว่าเมื่อลดดอกเบี้ยดอกเบี้ยเงินฝากลดลง ดอกเบี้ยเงินกู้ลดลง เงินฝากฝากไว้ก็ไม่คุ้ม
ค่ะ
เอาออกมาใช้จ่ายทีนี้จะเกิดการใช้จ่ายเยอะทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียน นี่คือข้อดีนะครับ แต่ข้อเสียคืออะไรรู้ไหม
อืมอะไรคะ
คนขาดวินัยทางการเงิน รัฐบาลก็ขาดวินัยทางการคลัง เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อที่ประเทศตุรกีถึง 41% นโยบายนี้ผู้ว่าธนาคารกลางของตุรกีไม่เห็นด้วยแม้แต่คนเดียวก็ดูว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เงินเฟ้อรุนแรง
แล้วจะมีโอกาสเป็นเหมือนครั้งก่อนไหมนักลงทุนที่นั่นแล้วก็จะมีคนมาช้อนซื้ออะไรประมาณเนี้ย
นโยบายการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย มันกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่าย แต่มันไม่กระตุ้นให้เกิดการออม ประเทศตุรกีที่เกิดเงินเฟ้อถึง 41% น่ะนั่นมาจากที่ว่าประเทศตุรกีขาดดุลบัญชีเดินสะพัด ต้องเอางบไปใช้ในสงครามระหว่างซีเรียและตุรกี การที่จะทำนโยบายอย่างเงี้ย แล้วไม่มีนโยบายเพิ่มรายรับให้รัฐบาล และไม่เพิ่มการออมให้ภาคประชาชน จะมีปัญหาอย่างที่พี่กิ๊กกังวล เพราะว่า เงิน มันจะลดค่าลงตุรกีลดลงถึง 41%
อืม
นั่นหมายถึงว่าข้าวแกง50บาทเราต้องซื้อ70บาท น้ำ10บาทเราต้องซื้อ14บาท
กับภาวะกดดันจากภาคการเมืองที่มีต่อท่านผู้ว่าเศรษฐพุฒิให้ปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายลดลงอะค่ะ
เราดูตามที่ตุรกีเจอนะครับ ก็ควรจะต้องยืนกรานครับแต่ผู้ว่าจะเจอแบบผู้ว่าตุรกีหรือเปล่าซึ่งมันไม่คุ้มครับในการที่จะไปกระตุ้นเพราะว่าตุรกีเขามีปัญหาการสู้รบกับซีเรียแต่ประเทศไทยมีการสู้รบกับหนี้ครัวเรือน
ความกดดัน เสีย
งั้นการกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายเนี่ยหนี้ครัวเรือน 90% อาจจะกลายเป็น100 กว่าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าหาได้100บาทจะต้องจ่ายหนี้100กว่าบาท
อืม
แน่นอนว่าเศรษฐกิจตกฮวบเลยแล้วเมื่อนั้นนะก็คือเราจะกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลวทันทีเลย
อืม
และทำไมของประธานาธิบดีของตุรกีทำไมอยากจะให้ ลดดอกเบี้ยรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
เพราะจะทำให้สภาพคล่องมันลดลง สิ่งที่รัฐบาลตุรกีทำก็คือ จะต้องบังคับให้ภาครัฐอัดฉีดเม็ดเงินลงไป
อืม
หมายว่าเขาจะได้ใช้งบประมาณ
ค่ะ
พอใช้งบประมาณมากขึ้น มันก็ได้เรื่องของคะแนนเสียง มันได้เรื่องของประชานิยม
ค่ะ ค่ะ
และงบนั้นน่ะมันไม่มีทางถึงประชาชน
อืม
100% มันก็จะมีหลุดไปตรงนั้นตรงนี้บ้างเอาง่ายๆว่าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของการคอร์รัปชันนะ มันก็ยังมีค่าดำเนินการ
ค่ะ
มันก็ยังมีค่าเขียนโปรแกรมมันมีค่าการจัดการเยอะแยะเลย
อ่า อืมค่ะ
ซึ่งเงินมันเยอะสะพัด
สะพัดอยู่ในวง
แต่อยู่ในคนกลุ่มเล็กๆเพราะฉะนั้นคนกลุ่มใหญ่ๆที่อยากจะให้มีการลดดอกเบี้ยที่อยากจะให้มีประชานิยม
ใช่อืม
ก็เตรียมตัวที่จะต้องรับกับภาวะที่เงินเฟ้ออย่างรุนแรง
ค่ะ
เพราะว่า มันเกิดขึ้นกับตุรกี
ค่ะ
ด้วยเคสนี้
อืม
แล้วเคสนี้เราเอามาทำที่ประเทศไทย มันไม่มีอะไรที่จะบอกว่ามันจะไม่เกิด
ค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนกันเป๊ะเลย
อืม เป๊ะ
ไม่เป๊ะอย่างเดียวคือคนสั่งคนละคน แต่วิธีการเป๊ะ
เหมือนกันใช่
เราก็ต้องถามตัวเองว่าเราอยากให้ลดหรือเปล่า
ใช่
และอันที่สองเราอยากได้เงินประชานิยมหรือเปล่าครับ ถ้าอยากได้ ก็ต้องทำใจว่าเราอาจจะเจอภาวะเงินเฟ้อแบบตุรกีนะครับ
การลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็เป็นความพยายาม ที่จะกดดันผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับเพราะรัฐบาลจนถึงขณะนี้ไม่มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแล้ว นอกจากเอาเงินภาษีของประชาชนคือเงินของพวกเราเนี่ย มาทำการแจก นะครับแต่ยิ่งแจกเท่าไหร่ สภาวะเศรษฐกิจยังคงไม่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้น คราวนี้ ก็เตรียมที่เอาโครงการคนละครึ่ง โครงการเที่ยวทั่วไทยนะครับสนับสนุนการท่องเที่ยวกลับมาใช้ หวัง ที่จะทำการกระตุ้น เศรษฐกิจของไทยอีกระลอกหนึ่ง ผมเรียนหุ้นส่วนฮะ โครงการคนละครึ่งโครงการ เที่ยวทั่วไทยนะครับในสมัยพลเอกประยุทธ์ ที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทย โจมตีอย่างหนักฮะ บอกว่าไม่ได้ประโยชน์ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ โครงการแจกเงินของพลเอกประยุทธ์ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ นะครับพรรคเพื่อไทยก็ทำการโจมตีทักษิณเองก็โจมตีบอกว่าเป็นคนปัญญาอ่อน แต่คราวนี้ อุ๊งอิ๊งลูกสาวของทักษิณทำเองเพื่อไทย นะฮะกลับเอาโครงการนี้มาทำไม่พอจะเอาโครงการคนละครึ่ง ไม่พอ นะฮะ จะเอาโครงการเที่ยวทั่วไทยกลับมาในสมัยของพลเอกประยุทธ์ มันสะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาล ของอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปไม่รอดแหละ แต่ประเด็นที่สำคัญไปมากกว่านั้นตอนนี้จะให้พิชัย นะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไปบีบ นะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปบีบผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยให้ลดอัตราดอกเบี้ย การลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย นะครับอันตรายอย่างมากเลยนะครับมันจะหมุนเวียนได้เฉพาะในระยะสั้น และสิ่งที่ตามมาคือข้าวของแพงฮะ อัตราเงินเฟ้อ พุ่งสูงขึ้น รัฐบาลจะขึ้นค่าแรงอีกนะครับเป็น400 บาท ทั่วประเทศไทยตอนนี้แรกๆทำไปก็ล่มทำไปก็ล่มรัฐบาลบอกทำได้แน่ทำได้แน่คือพยายามยื้อกันเนี่ยไม่ขึ้น พอถ้าขึ้นประเทศพัง ที่ผ่านมาประเทศอาร์เจนตินา ก็ลักษณะคล้ายเคียงใกล้เคียงกับประเทศไทยฮะลดอัตราดอกเบี้ย นะครับเอาทรัพย์สินของรัฐ ไปขาย นะครับอย่างเช่นปตท. อย่างเช่นอสมท นะครับจากของรัฐกลายเป็นรัฐวิสาหกิจ ทำให้เละเป็นโจ๊กเลย นะครับทรัพย์สินที่เป็นของประชาชนกลับกลายเป็นเอกชนเข้ามาทำการถือครอง สิ่งที่ตามมาก็คือสภาวะเศรษฐกิจของอาร์เจนตินาเละตุ้มเป๊ะ นั่นหมายความว่าความพยายามของพรรคเพื่อไทย ที่พยายามเข้าแทรกแซง นะครับธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทหาร ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นอัยการไม่ว่าจะเป็นศาล และธนาคารแห่งประเทศไทยเขามีคณะกรรมการ ชุดหนึ่งฮะที่เป็นคนภายใน นะครับจะมีฝ่ายการเมืองมีเพียง1คนเท่านั้นคือประธาน นะครับ ประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยก็พยายามที่จะเอากิติรัตน์ ณ ระนอง นะครับเข้าไปแต่จำนวน 7-9 คนนะทั้งหมดก็ เป็นคนที่มาจากธนาคารแห่งประเทศไทยเองนั่นหมายความว่าการแทรกแซงไม่ได้เป็นเรื่องง่าย นะครับฝ่ายฝั่งเพื่อไทยฝั่งรัฐบาลก็ประกาศ นะครับบอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นรัฐเอกราชเหรอ ประกาศตัวเองเหรอไม่ใช่ฮะ เขาทำเพื่อปกป้องประเทศชาติ หุ้นส่วนยอมไหมฮะที่จะให้ประเทศ มีอัตราเงินเฟ้อซื้อไก่ทีต้องใช้เงินเป็นล้านบาทนะฮะไก่หนึ่งตัวนะใช้เงินเป็นล้านเฉลี่ยกันล้านบาท ไปทำการซื้อเนี่ย ต้องการให้ประเทศเป็นแบบนั้นไหม ต้องการให้ประเทศไทยเหมือนเงินจาร์ดในพม่า เงินลาวตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน เพราะการบริหารผิดพลาดของรัฐบาล ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับประเทศ เรื่องนี้คนที่เข้าใจในเรื่องของเศรษฐกิจ จะรู้เป็นอย่างดีว่าการมาลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงระหว่างนี้สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลหมดปัญญาในการบริหาร ทั้งสื่อนอกสื่อไทยนักวิเคราะห์นอกนักวิเคราะห์ไทยต่างมองเช่นกันว่ารัฐบาลนี้ไปไม่รอดแน่นอนถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลผสม นะครับ จากพรรคการเมืองต่างๆมีอนุทินฝั่งน้ำเงินนะมีรวมไทยสร้างชาติเข้ามายังไงก็ไปไม่รอดแน่นอนแค่บริบทเชิงวิสัยทัศน์ตอนนี้ก็เห็นชัดเจนว่าเขาบริหารเศรษฐกิจไม่ได้ แก้ปัญหาประเทศนี้ไม่ได้ทั้งที่ เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยนะครับโควิด -19 ยากกว่านี้เป็นร้อยเท่าพันเท่ายังแก้ปัญหามาได้แต่สภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นมากำลังพังในมือของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หลายเผ่าพันธุ์ในโลกนี้ไม่มีชาติ แผ่นดินแตกสาแหรกขาด ต้องร่อนเร่ ไร้หลักยึด แหล่งรวมใจไม่ให้เขว เป็นได้เพียงแค่กลุ่มคนพเนจร เราเป็นไทยอยู่มาได้ ถึงวันนี้ หนึ่งด้วยเพราะ พระมหาบารมีตั้งแต่ก่อน ทรงปกป้องพาแผ่นดินผ่านหนาวร้อน ให้ลูกไทยหลับตานอน อาศัยกิน บุญคนไทยที่ยังมีพระมหากษัตริย์ ความเป็นไทยจะยืนหยัดไม่รู้สิ้น ไทยทุกคนจึงภักดีพระเจ้าแผ่นดิน ด้วยทวินพระมหากรุณาธิคุณ ทุกพระองค์
บนแผ่นดิน ที่มีชาติศาสน์กษัตริย์ ลอยรัก ทุกดวงใจให้เป็นหนึ่ง ลูกหลานเอ๋ยกว่าวันนี้มาถึง ข้าหวนคำนึง จะซาบซึ้งบรรพชน ที่บูรพ กษัตริย์ที่อาจหาญกล้า ปกป้องนำพา แผ่นดินนี้ให้รอดพ้น กว่าจะเป็นไทย ให้เราเกิดได้ทุกคน รวมเป็นเหตุผล แห่งการสร้างอุทยาน ราชภัฏ แห่งความจงรักภักดี ที่คนไทยมี ต่อสถาบันอันยิ่งใหญ่ บอกเตือนลูกหลานอย่าลืมที่มาที่ไป รักความเป็นไทย ยิ่งใหญ่เกินเห็นแก่ตน มีแผ่นดิน วันนี้เรายังมีชาติ มีเบื้องพระบาทแห่งองค์ภูมิพล ใต้ฟ้าคืนนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา มีเบื้องพระบาทแห่งองค์ภูมิพล ใต้ฟ้าคืนนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา